สวัสดีครับผม ตอนแลงๆ ครับ กับอีสานบ้านนอกครับผม อันนี้ตัดหญ้าแล้วเนาะ พอดีถ่ายให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นจั่งใด จากการหกๆ ตัดหญ้าแล้วครับ ไปกันเลยครับผม มาเบิ่งครับ นี่ครับ ต้นบักนาว ดูนะครับ นี่ต้นบักเขียบเด้อพี่น้อง <laughs> ได้กินเสยพี่น้องเอ้ย ต้นไผ่น้อยครับ บ่ทันได้ใหญ่ ตะลงในปีที่แล้วนะครับ ต้นบักขามครับ สวนนี่ปลูกบักขามบักนาวนะครับเนี่ย <coughs> ขามมาป่าไผ่ครับนี่ อันนี้ไผ่ ไผ่น้อยครับ หึม <laughs> โดนน้ำหึม น้ำมันหึม บ่เกิดครับ อันนี้ก็ยางนา เพิ่งลงครับนะ เพิ่งลง <coughs> ฝั่งนี้ป่าไผ่ครับ ป่าไผ่สลับยางนาครับ แบบอีสานบ้านนอกอีหลีครับ บ่ต้องเว้าหยังหลาย อยากปลูกหยังปลูกลงไป <laughs> ปลูกแหย่กันเลยครับนี่ ต้นไผ่กับยางนาครับ ส่วนฝั่งขอบสานี่ก็สิเป็นบักขามเทศนะครับเนาะ ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ครับ คือมันปลูกปีแรกมันออกหน่อย ครับนี่ โอ้ เขียวงามขนาดพี่น้องเอ้ย รอกินปีนี้ครับ ปีนี้ได้กินแท้ ครับ ไผ่ครับ ไผ่ ถางออกแล้วก็สิเลี้ยงลอยๆ เป็นซี่แหละครับ ฝั่งนั้นเป็นกล้วยครับ โอ้นครับ ปีกล้วย ผู้ใดอยากปีกล้วยก็ทักมาได้เด้อครับ เด้อ หลายๆ สัวสิกลับได้เป็นบัว 10-20 ปีพู้นแหละครับ กล้วยพันปี <laughs> มีแต่ปีบักหลายเลยครับ แต่ก่อนนี่บ่ทันปลูกไผ่มันเป็นป่าสิเด้อพี่น้อง นี่ เป็นป่าบักสมมอง บักเบนครับ บักเบน เบนหลายๆ นี่กับหมากับ เบิ่งบักขามเทศกับหน่อไม้ก่อนนะครับเนาะ <coughs> ที่ถางป่าออกไป ฝนตกซุมื้อครับ จนน้ำล้นสระ มันหึมครับ มันหึม <laughs> นี่ครับ ย่างมาพี้ก็ <coughs> พ้อเลยครับนี่ ปีกล้วยอีกแล้ว ว้า โอ้ จอดครับ สุดยอด นี่พี่น้องเอ้ย ถางออกแล้วเป็นจั่งซี้ละ นี่ มันบ่ใหญ่นะพี่น้อง น้ำมันหืมหลาย สิรอดบ่รอดบ่เนี่ย มาฟังนี่ น้ำหลายครับ เลยบ่ตัด ฝั่งนี้น้ำเข้า มะขามเทศสิรอดบ่รอดเนี่ย ย่านตกละโลกอยู่ครับ ตายน้ำ มื้อเช้านี่พ้อปลาลูกคอกสองหมู่ครับ อยู่นี่แหละนี่ ปลาลูกคอก กบก็มีตัวใหญ่ครับ กบอะ ให้ลูกชายจับไป ลูกหลุดดิ้นหลุดมือลูกชาย <laughs> ให้พาไปเบิ่งปลาบักเขียบครับ ปีหนึ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใด เจอน้ำหึม บ่ใหญ่เลยครับ บักเขียบอะ ย่างมานี่ก็จะเป็น นี่ละ สุดเขตแดนครับเพิ่นนี่ ที่เป็นไอ้ นี่บักเบน บักขะเมาเนาะครับนี่ ฝั่งนี่ออกไปนี่แม่นเลยครับ เบน บักขะเมา แต่เขามารีวิวนี้ นี่ปลาไผ่ก่อนครับ เอาปลาไผ่ก่อน ฝั่งนี่ปลาไผ่ไม้พะยูงครับ ปลูกผสมผสานไปเลยครับ หลังนะ อีเมียว่า ค่อยสิได้เก็บเห็ดว่าซั่น <laughs> นี่ครับ ปลาบักเขียบ ใบเหลียงห้อยๆ ทีละ <laughs> แล้วจะสิรอดบ่รอด <laughs> ปลาบักเขียบปีหนึ่งนะครับ นี่ ได้ส่ำนี่ละ มีใหญ่อยู่ต้นเดียวนั่น เอาเนี่ยเป็นไผ่ไปครับ ฝั่งนี้เป็นไผ่ ส่วนไม้ผลนี่สิอยู่ถึงสาพุ้นครับนี่ ฝั่งสาทางพุ้น ไม้ผล อยู่กับกล้วยครับ ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงกัน ฝั่งนี้ก็เป็นไผ่ครับพี่น้อง ไผ่พี่น้อง ไผ่ไปฮอดพุ้นพุ้นละพี่น้องเอ้ย ไผ่ ตัดหญ้าบ่แล้วอยู่พี่น้อง หญ้าลูซี่มันตัดยาก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีเด็ดพี่น้อง อันนี้เข้าในป่า อันนี้สวนของเพิ่นเนาะนี่ เอาไปเบิ่ง บักขามป้อมพี่น้อง ฮู้จักบ่บักขามป้อม <laughs> บักเบนกับหวายเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้บักเล็บแมวนะครับ หัวออกดอกเล็บแมว บักเล็บแมวออกดอกเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อีกบ่เกิน 3 อาทิตย์นี่ โอ้ กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง บรรยากาศเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง กับอีสานบ้านนอก สิอยู่ในดงในป่าจังซี่ล่ะ พ้อแล้วครับพี่น้อง บักขามป้อมพี่น้องเอ้ย ดกหลาย พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย บักขามป้อมพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มันบังแสงบ่ เด้อพี่น้อง จับมุมหามุมให้ดีๆ สะท้อนแสง โอ้ อันนี้สะท้อนคักบัดนี้ พี่น้องเอ้ย อันนี้ได้อยู่พี่น้อง ครับ ขามป้อมครับพี่น้อง ดกคักพี่น้อง ดกคักขนาด พี่น้องเอ้ย ต้นบักค้อก็มี บักเบน ต้นบักเบนกันหวายไปเบิดแล้วพี่น้อง มันสิมีเป็นฤดูมันเนาะ บัดนี้ก็บักเล็บแมวนะพี่น้องเอ้ย บัดนี้สิออกไป เล็บแมว แต่ว่าป่านี่บ่มีเห็ดเด้พี่น้อง เป็นตามีเห็ด บ่มี มันเป็นจังได๋บ่นี่ มาแล้วเก็บทุกเทื่อบ่เคยมี นี่กลับมาสวนอีสานบ้านนอกครับผม ถ่าย โอ้ ยังปะ ไปพี่น้องไปเบิ่งกัน ของอีสานบ้านนอกก็ออกเด้ครับ บักส้ม โอ้ย บักขามป้อมครับ แต่มันบ่ดกครับ นี่ครับ <laughs> บักเขียบ บักเขียบ <laughs> ป่าไผ่ครับ ป่าไผ่ บักกัวก็หวายนะครับ บักกัวหวายไปแล้ว ให้เบิ่งป่าไผ่เนาะ สวยๆ งามๆ ครับพี่น้อง นี่ ฝั่งนั้นตัดบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ฮกคัก หญ้าเนเปีย ตัดยาก ถ้าน้ำบ่หึมก็สิใหญ่กว่านี้อยู่ดอกพี่น้อง ใบก็สิเขียวอยู่ดอก นี่น้ำมันหึม หึมหลายโพด ฝั่งนั้นก็ตัดได้หน่อยนึง ฝั่งนี้มีแต่ป่าครับ ป่าหญ้า ป่าหญ้าลูซี่ มาทางนี้ก็จะเป็น นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นกล้วยพี่น้อง ย่างมาครับ พ้อปลีกล้วยอีกแล้วพี่น้อง นี่ หลายปีพี่น้อง กล้วยพันปี หลายหวี <laughs> ผักอีเสียดพี่น้องเอ้ย กำลังแก่ แซ่บขนาด ผักอีเสียด มื้อนี้ก็ลงไปทางนี้ สลับกับไอ้นั่นนะ บักแตง บักอึ บักถั่ว พี่น้องเอ้ย สลับเลย เกษตรอีสานบ้านนอก ตัวของแท้พี่น้อง ลงมั่วอย่างเดียว เดี๋ยวก็สิได้กินเอง นี่พี่น้อง แต่กล้วยทางนี้ฝั่งนี้บ่งามพี่น้อง มันเป็นนำดิน เป็นจังใดพี่น้อง นี่ ต้นเตี้ย ออดหลอด บ่ใหญ่บ่หยังเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป่าหญ้า <laughs> ฮกคักขนาด ป่าไผ่ดินี่ หญ้าขึ้นท่วมไผ่เนาะ งึดหลาย มาฝั่งนั้นสิเป็น คุณแม่ปลูกสมุนไพรไว้เด้อครับ ว่านไฟ กระชาย ข่า ตะไคร้ บักนาว บักสีดา ฝั่งนั้นลงครับ ตะไคร้ ฝั่งนั้น ทางลงไปหั่น มันหืมน้ำ ตัดหญ้าบ่ได้ครับ บักพร้าวว่าสิลงแต่โดนแล้ว แต่ได้ลงพี่น้อง บักพร้าว มาทางนี้ก็เอาไปแล้วครับ กล้วยมีหลายเครืออยู่ครับพี่น้อง ปลูกผสมผสาน <laughs> บักฮุ่งพี่น้องเอ้ย บักฮุ่งหลอดปะ เป็นหลอดๆ ใบเหลียงใบหยิกไหม ใส่ไอ้นั่นไปแล้ว เกลือโฮยแล้วครับ สิรอดบ่รอดก็รอเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่ง มันสิมีการเปลี่ยนแปลงจังใดครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ กับอีสานบ้านนอก สวัสดีครับ